โอ้ได้เนี่ยมันมาแล้ว
พ่อรู้จักน้องหญิงไหม
รู้
เหรอ ตะกี้ผมไปที่บ้านแม่ชมมา
เออ
แม่ชมเขาก็บอกว่าเขามาอยู่กับพ่อพ่อทูลทางนี้
บางทีมันก็มาบางทีมันไปมันมาอยู่เรื่อยแหละ
หรอ
มันไม่ได้อยู่มันไปมันมา
แล้วติดต่อเขาได้ไหมครับ
โอ้ได้เนี่ยมันมาแล้ว ได้เนี่ยมันมาแล้ว
ไหน พี่ยีเออพี่ลี
สวัสดีครับ
พี่ลีสวัสดีครับอุ้ย
แต่แกเป็นความฝันของหนู
หนูมาจากเพจอีจันนะ
อ๋อเหรอคะ
ตามรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
มีลูกสาวไว้ที่ไหนหรือเปล่า
มีค่ะมี มีค่ะ
ที่ไหน
ตอนนี้เขามี มีแฟนอยู่ที่ที่ไหนที่ที่ที่อีสานเนี่ย
ไอ้ยะไอ้ยะ
อุดร
เออใช่อุดรค่ะ
น้องหญิง
ค่ะชื่อบุษบาคำจันทร์เอสระบุริน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า